สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนครับพบกันเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหม่สุวินทวงศ์46 ครับอยู่ตรงนี้ย่านมีนบุรีหนองจอกนะครับ สาขาใหม่สาขาใหญ่กว่าเดิมนะครับติดถนนเลยนะครับวันไหนว่างนะครับมาหาเป้ได้เลยนะลอง test ได้ลองขับได้นะครับวันนี้มีคอสสวยๆนะครับสภาพนางฟ้ามาให้1คันนะครับรถคันนี้เรียกว่าไม่ใช่มีคันเดียวนะครับรถหน่วยงานนะเข้ามาทั้งหมด5คันนะครับจุดจองไปแล้ว3เหลือแค่2คันสุดท้ายนะครับเพราะคันนี้เรียกว่าก็เอาไปร้านสปาอยู่นะครับสภาพโดยรวมเนี่ยคือยังไม่ 100% นะครับก็อยู่ระหว่างชงสปาอยู่นะครับเราถ่ายให้เห็นก่อนนะครับว่ารถสภาพที่ขายตอนนี้นะครับที่มีเหลืออยู่ยังไม่ติดจองนะขนาดว่ายังไม่ล้างอะไรลูกค้าจองเรียบเลยนะครับเหลือแค่2คันแล้วดังนั้นครับ โอกาสนี้กำลังดีเลยครับได้เห็นรถสวยๆนะครับสภาพแรกรับแบบนี้และบอกเลยว่านะครับได้โอกาสสิทธิ์จองก่อนใครสำหรับของ2คันนี้ครับพร้อมโปรแคมเปญดีวันนี้เป้มีให้นะครับเหมือนรถใหม่เลยนะซ่อมศูนย์นะครับซ่อมศูนย์นะครับมีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้เลยและบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ออกใหม่อาจจะเป็นล้านผ่อนอาจจะเป็นหมื่นนะครับมาหาเป้วันนี้ครับถึงจะ 579,000นะครับแต่ผ่อนอยู่แค่นะครับ 8,999 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคอร์สแบบนี้นะครับรถสวยทรงสูงนะครับขับดีช่วงล่างนุ่มนะข้อดีนะของเขานะครับประหยัดน้ำมันศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับและบอกเลยเป็นรถที่ใช้งานง่ายไม่จุกจิกครับต้องเลือก Toyota Corolla Cross เท่านั้นเลยนะครับ จากการใช้จริงการขับขี่เก็บเสียงดีมากนะครับออปชั่นให้ครบรถกว้างนะครับบอดี้สวยและก็น่าใช้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเป้พามาดูออปชั่นนะบอกเลยว่า ให้มาถือว่าคุ้มเครื่องคุ้มและครบเครื่องนะครับสำหรับคันนี้เป็น Cross นะครับ 1.8 ตัว Hybrid Smart นะครับ เรียกว่าเป็นตัวรุ่นที่ได้เรื่องของไฟฟ้าเข้ามาเรียกว่าใช้ด้วยนะครับก็เรียกว่า ประหยัดมากขึ้นนะครับน่าใช้มากขึ้นนะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นรถที่ไปได้ทุกเส้นทางจริงๆครับเหมาะกับรถครอบครัวรถบ้านได้หมดเลยนะครับ ใครที่เอาใช้งานเนาะขับทำงานก็ได้ครับขับเป็นรถครอบครัวก็ดีนะครับเดี๋ยวเป้พาดูนะชมหน้าชมตานะครับไฟหน้ายังคงความเดิมตั้งแต่รุ่นแรกออกมาครับยังเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับเส้นตัวกรอบสีน้ำเงินแบบนี้บ่งบอกว่านี่คือไฮบริดแท้ๆครับ มีไฟ daytime ให้ครบขณะสตาร์ทนะครับ ฝากระโปรงสีสันมีพันรถครับสีแบบนี้หายาก บนถนนนะครับ100 คันเนี่ยจะเจอสักคันหนึ่งนะครับหรืออาจจะไม่เจอเลยเพราะเป็นสีที่บอกเลยว่าหายากนะครับต้องเพิ่มเงินในการซื้อนะ 20,000 เลยนะครับแต่มาซื้อกับเป้วันนี้ได้รถเลยสีนี้ด้วยไม่ต้องไปเพิ่มเงินอะไรครับแถมฟรีดาวน์ได้อีกนะ ผ่อนอยู่ 8,919 บาท เงินเดือน 18,000 19,000 ก็ซื้อได้แล้วเป็น Toyota Corolla Cross ได้แล้วนะครับคันนี้สีสันสวยเดิมเงางามครับ body เดิมรถเดิมนะครับแก้มซ้ายขวาเดิมไม่มีโดนไม่มีชนนะครับกระจกมองข้างต่างๆนะซ้ายขวานะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับแม็กสวยแม็กเดิมแม็กอลลอยนะครับแม็กอลลอยแท้ยางใหม่ๆครับยางใหม่นะสภาพกริบๆดีๆรถคันนี้ ABS ทั้ง4ล้อนะครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังดิสเบรกครับดีไซน์เขานะครับรถเดิมนะคันนี้เรียกว่าไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวไม่มีบุบเลยนะครับถือว่าได้รถสวยไปใช้งานนะและดูนะครับในเรื่องของฟิล์มกรองแสงรอบคันนะครับเป็นเซรามิกทั้งหมดเลยขนาด 60% ติดมาครบครับ และยังมีคำว่า Toyota อยู่นะครับแสดงว่าคันนี้คือกระจกเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับ แต่เขาจะเป็นแบรนด์ AGC ใช่ไหมนี่ครับก็แบรนด์เดียวกันนะนี่ AGC Auto Move นะครับ เปิดดูครับด้านในนะครับคอนโซลเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกเมทัลลิกอย่างดีแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของบุนุ่มครับจับ soft touch ดีมากกระชับมือนะครับเปิดเก๊ดูนะครับมีคู่มืออยู่ครบนะคู่มืออยู่ครบเอกสารสำเนามีให้ครับนี่ก็มาจาก c g e n e t i c แล้วรถหน่วยงานนะครับเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะสไลด์เลื่อนได้ครับดีไซน์สวยรถเดิมนะโครงสร้างเสาบีต่างๆหัวน็อตต่างก็เดิมนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะแผ่นเพจอยู่ครบเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมๆครับ รถสวยทรงดีน่าใช้นะครับ หญิงใช้ได้ชายใช้ได้ครับคุ้มๆเลยนะครับเป็นรถเรียกว่าครอบครัวก็ได้นะมีแฟนเรา2คนนะแล้วก็ลูก1คน2คนเนี่ยกำลังดีเลยนะครับเอาไปใช้งานกันก็ถือว่าคุ้มนะครับผ่อนเบาๆนะผ่อนเบาๆไม่ถึงหมื่นนะครับเบาะหนังด้วยนะเบาะหนังแอร์หลังมีให้ครบนะครับตรงนี้เดี๋ยวแขกขัดออกให้นะขัดออกให้นะครับที่วางแก้วน้ำแก้วแฟงมีครบนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะ ข้อดี เบาะพับได้ครับเบาะพับได้ต้องหดอันนี้ลงหน่อยนะ เบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้60 40พับ100ก็ได้นะกระจกก็เดิมนะครับโครงสร้างเดิม เดี๋ยวเป้เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับอย่างสวยเลยนะครับลมดำด้านในนะเพิ่มความดุความดันให้ตัวรถนะครับสวยเลย นะถือว่าสวยมากนะครับน่าใช้ขับเงียบเครื่องนิ่งนะครับแล้วก็บอกเลยว่าขับสบายนะครับไม่ต้องเค้นไม่ต้องอะไรเพราะรถมันได้เครื่อง 1,800 ฝาท้ายนะครับจะไม่ใช่ไฟฟ้านะตัวเริ่มต้นนะ smart นะจะเป็นตัวเรียกว่านี่ครับ กดไฟฟ้าแต่ว่าถ้าเปิดเนี่ยมันจะเป็น manual เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับกล้องหลังนะอย่าไปหาแกะหรืออะไรขาดเลยนะครับมีกล้องให้ครบแบบนี้ ด้านในครับกว้างๆแบบนี้ นะครับด้านในกว้างนะครับ เก็บสัมภาระสิ่งของได้เยอะนะ แล้วตรงนี้สามารถที่จะนะครับทำเป็นของแถมให้ได้ก็คือเป้จะติดในเรื่องของตัว ถาดรองพลาสติกอ่ะเป็นถาดรองนะเผื่อจะใช้ประกันลงกันเลอะเผื่อมีของเปียกอะไรเงี้ยก็วางได้นะครับ ส่วนตะเข็บโครงสร้างครับเดิมๆแน่นอนนะเม็ดองเม็ดอาร์คโครงสร้างถือว่าเดิมเลยนะครับนี่เดิมนะครับ สวยงามนะหัวน้องหัวน็อตต่างๆ ก็เดิมนะครับ เดิมเดิมสปอตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ได้ชุดปะยางมาครบนะครับยางอะไรเดี๋ยวดูให้ว่ามีไหมไม่น่ามีนะ น่าจะมีอยู่ไหมเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่น่ามี นะครับไม่มีนะยางอะไรไม่มีนะครับ รถใหม่ๆจะเป็นรถชุดปะยางแล้วนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ ไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ ไฟฟ้าได้น้ำมันได้นะครับ ช่วงล่างมีเรื่องของความวิ่งนิ่มนวลครับ ปีกนกคู่นะครับ ปีกสปริงอยู่ครบเห็นไหมครับ ช่วงล่างเดิมท่อเดิมครับ ก็ ใครที่หารถใช้อยู่นะคันนี้นะครับ แค่579,000นะครับ ราคาพอๆตัวอาทิตย์โฉม new เลยนะโฉมใหม่เลย แต่ว่าได้เป็นตัวรถสไตล์ crossover ใหญ่กว่ากว้างกว่า น่าใช้กว่าครับ แล้วก็หลังคาต่างๆนะครับเสาอากาศ shark fin ครับ สีหลังคาเดิมๆ ด้านในสีโทนสีดำนะครับ สภาพสวยงาม มีแอร์หลังให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน มีล็อกคิวไว้ด้วยการลูกเปิดนะครับ นี่เอาไว้ สมมติว่าให้ลูกนั่งหลังใช่ไหมกลัวลูกจะเปิดประตูเล่นใช่ไหมครับ กดปุ่มนี้ลงครับ ลูกจะเปิดอะไรไม่สามารถเปิดประตูได้ เราต้องออกมาแล้วก็มาเปิดให้ลูกตรงนี้เท่านั้นนะครับ เด็กถึงสามารถเปิดได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีนะครับของล็อกชิวนะ แล้วดูครับออปชันด้านใน มี keyless ให้ด้วย นี่ keyless ก็มีนะครับ เปิดด้านในครับ เปิดไปนะคอนโซลสีดำต่างๆพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแบบ full option ทางขวาเนี่ยล็อกความลงความเร็วได้เป็น cruise control แล้วก็ทางขวาตรงนี้ก็ปรับโหมดต่างๆได้ครับ แต่ดังแอร์เย็นเพลงเพราะครับแอร์แบ็กมีครบถึง 7 ใบนะ สภาพสวยงามครับ ส่วนในเรื่องของตัว ออปชันตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเป็นสไตล์ดูนะเหยียบเบรกครับ กด push start ตรงนี้ปึ๊บนะครับ จอติดเรียบร้อยครับ อาจจะไม่ยินเสียงเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันใช้โหมดของ EV ครับ นี่ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ ขับไปชาร์จไปไม่ต้องกลัวเรื่องแบตนะครับ มี warranty ให้ตั้ง10 ปีอ่ะ จอยังฟิล์มยังอยู่เลยอ่ะ touch screen ได้ด้วยดูดิครับ นี่ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ดู เพิ่มเสียงหน่อย touch screen มีให้ครบครับ และยังไม่พอครับ มีแอร์ให้แบบนี้ ครบเลยนะครับ
ประชาสัมพันธ์อย่ากลัวว่า
มีครบทุกอย่างเนี่ย ใช้งานได้ดูนะ เขาแค่ถอยมีกล้องให้ครบแบบนี้เห็นไหมครับ กล้องชัดแจ๋วเลยจะใหญ่จอ10กว่านิ้วนะครับ กล้องชัดแจ๋วนะครับมีเสียงติ๊งติ๊งติ๊งบอกให้ด้วยนะว่าเป็นเสียงถอยนะครับแอร์เป็น dual อิสระซ้ายขวานะครับปรับซ้ายปรับขวาแยกกันได้เลยนะครับนี่เห็นไหมทางขวาทางซ้ายเอา18ทางขวา22ก็ได้แบบนี้ครับ ใครชอบแบบไหนเอาเลยเลือกทำเลือกตามใจนะครับ ส่วนโหมดครับจะมีโหมดในเรื่องของโหมด EV ให้โหมด Drive ก็เป็นโหมด Power เนาะก็มีให้นะโหมด Eco Power มีครบเลยนะครับ แล้วก็มี Traction Control กันล้อฟรีและไหลมีให้ครบเหมือนกันนะครับ ส่วนเกียร์ครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะ เอากุญแจเสียบเข้าไปแล้วเลื่อนมาได้เป็นเกียร์ว่างนะครับเกียร์ N กรณีจอดพวกตามห้างเนาะส่วนเบรกมือครับของคอสจะอยู่ตรงเท้านะครับอยู่ตรงเท้านะ ตรงเท้านะครับแต่ถ้าเป็นลูกตัว GR มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กุญแจครับนี่คีย์ไขแบบนี้เลยนะครับสวยสภาพเดิมนะครับไม่150,000ประวัติศูนย์นะนี่ป้า140,000ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับรถมือเดียวครับใครสนใจแบบนี้ เป็นเจ้าของได้นะครับกับเป้ได้เลยโทรมาหาได้นะเบอร์ 0947894848 ครับ จอสวยสภาพดีนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับไม่150,000เท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องครับ คันนี้นะบอกเลยว่า ห้องเครื่องสภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับเครื่องแน่นฟิตฟิต ฝากระโปรงเดิมสภาพสวยครับเครื่องเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวน้ำมันนะครับเบนซินกับไฟฟ้าผสมกันนะครับนี่ตัวระบบชาร์จตรงนี้เนาะ ก็ขับไปชาร์จไปครับไม่ต้องกลัวแบตหมดไม่มีหมดแน่นอนนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปชาร์จทั้งสิ้นนะครับ ส่วนโครงสร้างด้านหน้าครับ ได้เรื่องของกว้างมากนะห้องเครื่องอะไรตรงนี้กว้างมากครับคอสนะครับ คานหน้าโครงสร้างครับสภาพเดิมเห็นไหมนะครับคานหน้าเดิมไม่มีแตกไม่มีชนเลยเห็นไหมครับเดิมสวยงาม นะครับ050เห็นไหมอยู่ครบเลยพวกตาปั๊มพวกนี้ครับเป็นจุดสำคัญนะ ดูเลยครับน้ำมน้ำต่างๆอยู่ในระดับปกตินะครับ ก็น้ำมันนะครับกึ่งไฟฟ้าใครชอบแบบนี้จัดได้เลยครับโคตรคุ้มนะครับ ผ่อนพอกันกับรถเก๋งเลยนะ หัวนงหัวน็อตต่างๆเดิมนะครับนี่เดิมตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเนี่ยคือบอกเลยว่าเดิมแน่นอนแก้มก็เดิมเห็นไหมแก้มเดิมนะครับซ้ายขวาเดิม นะคันหน้าโครงสร้างครับสภาพเดิมแบบนี้นะครับสภาพเดิมสวย หัวชงหัวโช้คต่างๆ body เดิมนะครับเห็นไหมไม่นักทุกอย่างครับเนี่ยคือการดูรถมือสองไปด้วยสอนดูแนะนำการดูนะครับและบอกเลยว่าข่าวรถสวยๆนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมเดิมแก้มเดิมครับไม่แกะไม่ไขไม่มีชนแน่นอนแบบนี้นะครับ สนใจจัดจับจองโทรหาเป้นะครับเบอร์094ครับ789 4848ครับ Toyota Corolla Cross รถปี21นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้แบบนี้นะครับห้ามพลาดเลย ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ add ไลน์ได้นะที่เบอร์นะครับ 0947894848 ครับ หรือ add Line ID นะครับ pae_dimond ครับ add ไลน์ทักหาเป้ได้เลยนะครับ Toyota Corolla Cross นี้ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้จองสนใจจะจองนะครับ บอกกันได้เรานะครับ มีไฟแนนซ์เรียกว่าไฟแนนซ์นะครับรองรับมากกว่า 10 ที่นะครับ พร้อมจัดพร้อมจองได้เลยนะครับ ครบดูเรียกว่าครบถ้วนด่วนๆอนุมัติรถด่วนได้ภายใน 30 นาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับ รถสวยน่าใช้สไตล์เรียกว่ารถหรูเลยนะครับ แต่ราคาถูกเบาๆย่อมเยาครับ ยิงได้ใช้ได้ครบเครื่องครับ คันนี้อย่าเปลี่ยนของเหลวตั้งศูนย์ทกล้อให้ แล้วก็เปลี่ยนพวกแบตเตอรี่ดูให้ครับ ส่วนตัวเรื่องของพวกเกียร์ประกันเครื่องเกียร์ไปแถมให้ด้วยเหมือนรถใหม่ครับซ่อมศูนย์เลย และที่สำคัญไม่ต้องมาดาวเยอะดาวแย่เลยครับ เงินเดือน 18,000 19,000ขึ้นไปซื้อได้แล้วนะครับ อายุงานเกิน1ปีซื้อได้ หรือนะครับมีอายุงานจากที่เก่ามาแล้วนะครับ เกินปีนะ แล้วมาทำที่ใหม่นะครับ ต่อเนื่องกันแล้วผ่านโปรของที่ใหม่แล้วเรียบร้อยออกได้เหมือนกันครับ ใครสนใจปรึกษาเอารถโทรหาเป้เลยนะครับเป้อยู่ที่เสรีไทยขออภัยครับสุวินทวงศ์46 ครับนี่เลยนะครับ สาขาใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ มาหาเป้ได้เลยตาก่อน มาถึงทักหาโทรหาบอกว่าติดต่อคุณเป้นะครับ มาซื้อกับคุณเป้นะแล้วจะได้แคมเปญดีๆโปรดีแบบนี้นะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับขอคันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ